สรุปผลการดำเนินงานเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2568
งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านโป่ง ได้ลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษาทั้ง 15 ตำบล และสรช. 1 แห่ง โดยมียอดผู้สมัครขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนรวมทั้งสิ้น 880 คน ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษาจำนวน 88 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 307 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 485 คน กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 15 แห่ง และสรช. 1 แห่ง วันที่ 5 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านโป่ง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาเทียบระดับการศึกษา ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านโป่ง โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 35 คน
งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านโป่ง ได้ดำเนินการจัดโครงการ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ และกลุ่มชั้นเรียน ดังนี้ หลักสูตรการออกแบบผลิตภัณฑ์อย่างง่าย การสานกระเป๋าจากเส้นเปเปอร์แบนด์ จำนวน 10 ชั่วโมง ดำเนินการโดย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกรับใหญ่ หลักสูตร ช่างตัดผมชายเบื้องต้น ส่งนักเรียน จำนวน 15 ชั่วโมง ดำเนินการโดย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลลาดบัวขาว หลักสูตรการทำขนมไทย ขนมชั้นใบเตย และขนมชั้นอัญชัน จำนวน 10 ชั่วโมง ดำเนินการโดย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเขาขลุง หลักสูตร มัดเมคะเมกระเป๋า จำนวน 10 ชั่วโมง ดำเนินการโดย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองอ้อ และหลักสูตรศิลปะปูนปั้น เก้าอี้ขอนไม้เทียม จำนวน 35 ชั่วโมง ดำเนินการโดย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเขาขลุง
งานการศึกษาตลอดชีวิต งานบริการห้องสมุดประชาชน การใช้บริการห้องสมุดประชาชน การใช้บริการยืมคืนหนังสือ รับบริจาคหนังสือ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ กิจกรรมตะกร้าความรู้สู่ชุมชน กิจกรรมตะกร้ารักการอ่าน กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมงานราชพิธี กิจกรรมถวายพระพรวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลรัตน์ พระบรมราชินี